สวัสดีครับกับผมมิสเตอร์ไฟว์วันนี้จะขอทำการรีวิวหนังสือการ์ตูนฉบับภาษาอังกฤษเรื่องแรกเลยนะครับ ครับเรื่องที่ผมจะรีวิวนะครับในเรื่องนี้คือ Mega Man Giga Mix นะครับฉบับนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งผมหาได้จากโซนหนังสือ ลดราคาของคิโนคุริยะเมื่อนานมาแล้วนะครับ Rockman การ์ตูน Rockman Giga Mix เล่มนี้นะครับเป็นของสำนักพิมพ์ ไหนเนี่ยอ๋อสำนักพิมพ์อุด้งนะครับเดี๋ยวให้เห็นด้านข้างชัดๆนะครับ นี่ครับอุด้งครับ ในซีรีส์ของการ์ตูน Megaman Gigamix เล่มนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3เล่มตอนนี้เนี่ยผมมีเล่ม2กับเล่ม3ส่วนเล่มหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมเอาไปเก็บไว้ไหนแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ตูนซีรีส์ของ ซีรีส์ที่2ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัว Gigamix เนี่ยจะเป็นซีรีส์ของ Mega Man ที่เกิดหลังจากซีรีส์ Mega Man ซีรีส์ Mega Mix นะครับถ้าผมจำไม่ผิด โดยเนื้อเรื่องของซีรีส์ในภาคนี้เนี่ยจะเกิดหลังจากเหตุการณ์ของ Rockman 7 นะครับเพราะว่าตอนที่ผมได้เปิดอ่านเนี่ย Robot Wily ทั้งหมดจะมีจนถึงซีรีส์ Robot ที่เป็นภาค Rockman 7 เป็นต้นไปนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยในเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยจะเกิดก่อน Rockman 8 อันนี้เขาทางคนเขียนไม่ได้ระบุมานะครับว่าเกิดก่อนกี่เดือนหรือกี่ปีแต่ตัวหุ่นที่ปรากฏออกมาเนี่ยจะมีหุ่นตัวหนึ่งที่เป็นของซีรีส์ Rockman 8 แต่ถ้าดูจากปกข้างหน้านี้เนี่ย คนที่เคยเป็นแฟน Rockman World ในอดีตจะจำได้บอสตัวนี้คือ ถ้าเทรา เป็นหรือ Earth ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น บอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นบอสใน Rockman World 5 นะครับโดยทางคนเขียนเนี่ยเหมือนจะหยิบจากซีรีส์ Rockman World 5 ในเกม มาทำเป็น หนังสือการ์ตูนให้อ่านบวกกับเนื้อเรื่องใส่เข้าไปก่อน Rockman 8 นะครับ ครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีในส่วนที่เป็นรหัส ISBN ของหนังสือเล่มนี้ซึ่งรหัส ISBN ของหนังสือแต่เล่มจะขึ้นต้นด้วย 978 ตรงนี้นะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะบอกถึงเนื้อหาที่ปรากฏในเล่มที่2นั่นก็คือ Stardoid ที่เป็นสุดยอดหุ่นยนต์นะครับได้ปรากฏตัวด้วยเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือทำลายโลกมนุษย์เมกาแมน ดร.ไวลี่ ดร.ไลท์และเหล่า Robot Master นะครับไม่ว่าจะเป็น Robot Master ของ ดร.ไวลี่หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ของดร.ไลท์เนี่ยต้องมาร่วมมือกันเพื่อปกป้องโลกจากเอเลี่ยนหุ่นยนต์ชั่วร้าย เหล่านี้นะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาข้างในกันนะครับโอเคเปิดมาเลย หน้าสีดร.ไวลี่นะครับเริ่มต้นด้วยปี 2000XX ตามแบบฉบับของ Rockman นะครับ โอ้ย ครับ เปิดมาด้วยเจ้าเหมียวแทงเกิลและบรูทในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น แต่ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียก Pluto Man นะครับ Pluto Man ขออภัยครับ อ้าวละครับ มาแล้วดร.ไวลี่ ครับ ล็อกแมนที่ถูกหุ่นยนต์ปริศนาทำลาย โดยเหตุการณ์ที่ถูกทำลายนั้นเป็นความฝันของโรครับ มีบางอย่างกำลังเข้ามา นี่ไงครับที่ผมบอกเป็นเนื้อเรื่องของในเหตุการณ์ หลังล็อกแมน7 เพราะว่าหุ่นที่ปรากฏออกมาเนี่ยคือตัวแรกคือฟอร์เต้หรือเบส แล้วก็เหล่า Robot Monster ที่เป็นของเวอร์ชันล็อกแมน7นะครับ โอ้ขออภัยครับ นี่ เปิดออกมาหุ่นยักษ์สีขาว White Nightmare ก็คือหุ่นที่มีหน้าที่ทำลายความชั่วร้ายของ Universe ฝันร้ายสีขาว White Nightmare ครับRobot Master Series Number 7 และ Number 3 นะครับเนี่ย คนที่เป็นแฟนคงทราบดีครับว่าซีรีส์7นี้คือประกอบด้วยหุ่นตัวอะไรบ้าง ซีรีส์ Rockman 3 ด้วยหุ่นตัวอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าระดับนี้เนี่ย ไวลี่โรบอทคงไม่ใช่คู่มือหรอกครับ ก็ปราสาทไวลี่ถูกทำลายอีกแล้ว แม้กระทั่งซีรีส์2ก็ไม่อาจเป็นคู่มือของ เจ้าหุ่น White Nightmare นี่เหมือนกันนะครับ ต้องพาด็อกเตอร์ไวลี่หนี ก็พอจะมีควิกแมนที่พอจะสู้กับมันได้ระดับหนึ่ง นะครับ ที่พอจะถ่วงเวลาและพาด็อกเตอร์ไวลี่ให้หนีออกไปได้นะครับ นี่ โอ้ขออภัยครับ ครับ ทีนี้ก็หนีมาโดยต้องมาขอความช่วยเหลือล็อกแมนนั่นเอง ทำให้เกิดการเข้าใจผิดคิดว่าล็อกแมนทั้งที่เป็นผู้คุณธรรมผู้ผดุงความยุติธรรม ทำไมถึงต้องมาช่วยเหลือ คนที่ชั่วร้ายอย่างดร.ไวลี่ด้วยนะครับ นี่ขอข้ามไปเลยครับ ขอข้ามนะครับมาแล้ว ทำลายได้สร้างจุดอ่อนได้จนกระทั่งเหล่า หุ่นยนต์ที่ชั่วร้ายปรากฏตัวออกมานั่นก็คือ Stardroid นั่นเอง นะครับ Stardroid นี่ครับ นี่ครับเหล่า Stardroid ซึ่ง เหล่า Stardroid พวกนี้จะเป็นบอสจาก Rockman Series เกม Rockman World 5 ทั้งหมดเลยนะครับ ความแข็งแกร่งของหุ่นเหล่านี้เนี่ย พวก Dr. Light Robot ไม่มีทางเอาชนะได้แน่นอนครับ สถานะมันต่างกัน แน่นอนครับ นี่ขออนุญาตข้ามเลยละกันนะครับ สู้ไม่ได้จริงๆครับ สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นหุ่นจากซีรีส์ Rockman 6 ที่พยายามเข้าต่อสู้กับหุ่น Stardroid ก็ไม่อาจเอาชนะ หุ่น Stardroid เหล่านี้ได้เลย นี่ครับ ครับก็ นี่จุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดของในเล่ม2นี้ก็คือดร.ไลท์เนี่ยถอดใจที่จะสู้กับ Stardoid แต่ตัวดร.ไวลี่ ยังไม่ถอดใจ เหตุผลที่ดร.ไลท์เนี่ยถอดใจเนี่ยมาจากการเหตุผลที่ว่าความแข็งแกร่งของหุ่นยนต์นั้น มีมากจนเกินไปซึ่งมันต่างกันเห็นได้ชัดนะครับซึ่งจะเห็นได้จาก บทพูดของดร.ไลท์ในหน้านี้นะครับ นี่ครับแต่ตัวไวลี่ไม่สนใจในการต่อสู้นี้เพราะเขาบอกว่า หน้าที่ของเขาเนี่ยมีการทำตามที่หุ่นหรือเด็กพวกนี้เนี่ยต้องการซึ่งเป็นทำให้ดร.ไลท์เนี่ยโกรธมากว่าไวลี่เนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าหุ่นยนต์เหล่านี้เลยเหรอ หุ่นยนต์เหล่านี้เป็นแค่เครื่องมืออย่างนั้นเหรอ ในภาคนี้นะครับเราจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของดร.ไวลี่นะครับว่าจริงๆเนี่ย เขาเองก็มีความรักให้หุ่นในแบบฉบับของเขาเองซึ่งดร.ไลท์เนี่ยก็รักหุ่นยนต์ในแบบลูกแต่ดร.ไวลี่รักหุ่นยนต์พวกนี้และเคารพการตัดสินใจของหุ่นยนต์ทุกตัวดังจากที่ประโยชน์ที่ว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยได้รับโอกาสที่จะตัดสินใจในสิ่งที่และมีชีวิตอยู่หรือตาย นั่นแหละคือสิ่งที่เรามอบดวงวิญญาณให้เขาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนี่นายก็พยายามหลบหนีจากความเจ็บปวดของนายฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายเนี่ยคือสุดยอดคู่ต่อสู้ของฉันนายอ่ะมันไม่ได้เรื่องไวลี่ไลท์ ฉันน่ะผิดหวังและอับอายจริงๆที่คิดว่านายกับฉันเท่าเทียมกัน คิดดูสิไลท์นึกออกสิตอนที่พวกเรามอบจิตวิญญาณของหุ่นยนต์ให้กับ เด็กเหล่านี้นะครับ ก็จะมีการย้อนอดีตด้วยนะครับระหว่างของ ตอนที่ดร.ไลท์กับดร.ไวลี่เนี่ย ยังร่วมงานกันอยู่เดี๋ยวสักครู่นะครับจะเปิดให้ อยู่ในเอ่ย ภาพอาจจะผมอาจจะเปิดเลยนะครับเดี๋ยว นี่ครับคือภาพที่ดร.ไลท์กับดร.ไวลี่ขออภัยครับดร.ไลท์กับดร.ไวลี่เจอกันครั้งแรกและร่วมมือกันสร้างโซลดวงวิญญาณให้กับเหล่าหุ่นยนต์นะครับนี่ ครับภาพนี้เลย ซึ่ง ภายหลังเนี่ยก็กลุ่มล็อกแมนเนี่ยได้ถูกแยกออกจากกันดังที่เห็นในภาพก่อนหน้านี้คือล็อกแมนเนี่ยต้องมาเผชิญหน้ากับพวกยูเรนัสและได้พวกซีรีส์ของไวลี่มาสเตอร์ ลำดับที่ 5 ช่วยเหลือแต่ขณะที่ทางดร.ไลท์และดร.ไวลี่เนี่ย ได้หุ่น ปริศนาที่ชื่อดูโอนี้มาช่วยนะครับ นี่ ส่วนและก็จบลงนะครับสำหรับเล่มที่2นะครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมดังนั้นเนี่ยเสียงจึงอาจจะสั่นๆแล้วก็ กล้องก็อาจจะสั่นๆบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปแรกของผมมันตื่นเต้นไปหน่อย นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็จะพยายาม ทำคลิป ออกมาอีกครั้งหนึ่งโดยผมจะพยายาม หาคอนเทนต์ที่เป็นแบบเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนเพราะผมเนี่ยชอบหนังสือการ์ตูนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับถ้าหากว่าเสียงของผมหรือว่าภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยหรือมันยังไม่ ดีเท่าไหร่เป็นมือใหม่นะครับไงก็ขอฝากขอเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ